เวลาจะปั๊มน้ำขึ้นชั้นดาดฟ้าเพื่อไปเก็บไว้ต้องใช้ระบบแมนนวลนะครับ คือแบบว่าต้องมากดเองนั่นแหละครับ เพราะระบบอัตโนมัติไม่ยอมทำงานนั่นคือข้อมูลเบื้องต้นที่คุณลูกค้าเราได้แจ้งมานะครับ ภาพโดยรวมของระบบก็คือน้ำมาเก็บไว้ที่ถังใต้ดินก่อนนะครับ แล้วก็สูบขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า แล้วก็จ่ายลงมาที่ตึกนั่นหมายถึงน้ำที่หมด เติม เต็ม ตัดผ่านสวิตช์ลูกลอยนะครับ ในอันดับแรกในการแก้ปัญหาของทีมงานน้ำบานในวันนี้นะครับ ก็คือการไล่จากลูกลอยด้านล่างไปก่อนนะครับ แล้วก็เช็คสารระบบอุปกรณ์ในแผง control นะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ระบบลูกลอยที่ถังด้านล่างปกตินะครับ นั่นแสดงว่าเราต้องขึ้นไปเช็คสวิตช์ลูกลอยที่ชั้นดาดฟ้านะครับ ตามเรามาครับ 4 ชั้นเอง อ้าว 5เหรอ ไปต่อสิครับ รออะไร อ้าว เอ๊ะ 6เหรอ อ่ะ ไปกันต่อครับ 6 ก็ 6ครับ โดยที่ลูกลอยด้านบนมี 3 ตัวนะครับ สั้น กลาง ยาว โดยที่แต่ละตัวมีหน้าที่แตกต่างกันนะครับ
เริ่มจากตัวสั้นสุด
ใช่ตัวสั้นสุด
ตัวสั้นสุดมัน
สั่งน้ำเต็มกับ น้ำครึ่งถัง
แล้วถัดมา
เดินตัวเดียว
เดินตัวเดียวตัวสั้นสุดคือสั่งน้ำเต็มน้ำครึ่งถังเดินตัวเดียวพอมาถึงอันกลางปุ๊บ
ใช่ครับ อันกลางปุ๊บพอน้ำแห้งจากตัวกลางไปก็เหลือตัวท้ายสุดคือน้ำแห้งถัง เดินสองตัวคู่
ก็เลยเป็น triple ลูกลอย
จากการไล่ตรวจเช็คก็พบว่าลูกลอยระดับกลางนะครับ เสียชีวิตในหน้าที่ไปแล้ว โอเคครับ พบสาเหตุของต้นตอของปัญหาแล้วนะครับ เกิดจากลูกลอยที่เสีย 1 ตัว นั่นหมายถึงเราต้องลงกันมาก่อนนะครับ กลับฐานที่มั่นแล้วซื้อลูกลอยมาติดตั้งให้ใหม่ เป็นเรื่องราวของสวิตช์ลูกลอย 3 ตัวที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะครับ
Ao contrário dos que torciam pela vitória do fracasso, estamos de volta. Apesar dos julgamentos infelizes e hipócritas, estamos de volta.
Essa conversa que se vendeu, que se trocou, que se perdeu,
Não, não, não. Na nossa firma não
na nossa firma não cola. E essa conversa que preto russo é preto pobre, é preto sujo, tu aprendeu na escola.
Mas a minha consciência é malê. Isso um dia você tem que aprender.
Que ser raiz é ter no prato o que comer e não miséria pra turista gringo ver.
Aperta uma jaqueta na consciência Rastafari, que ser cantor de reggae é imitar o Bob Marley.
Difícil aparecer sendo você de verdade, sem inventar caô pra construir trairagem.
Mas nesse mundo suja a ingenuidade, inspirar de uns e outros, sinceridade.
Ao contrário dos que torciam pela vitória do fracasso.
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับสวีดัตสวัสดี